มาแล้ว นี่เขาอ่าวลึก โอเคนี่ไปได้ อ๋ออันนี้ถนนอ่าวลึกจ้ะถนนเข้าอ่าวลึก ภูเขาสวยนะเออภูเขาออกไปเลยกัน ถนนสี่เลนไปจังหวัดกระบี่นี่มุ่งหน้าไปจังหวัดกระบี่ กำลังจะเข้าอ่าวลึก ถนนแถวนี้สวยงามเหมือนเดิม ฝนตกจ้าทุกคลิปก็คือฝนตกเหมือนเดิมตกทุกคลิปเลย ไม่ได้ไปไหนมาไหนเลย อากาศโหดร้าย ถ้ามันไปตกที่นาเรานี่จะขอบพระคุณอย่างมาก
ตกแบบนี้
นะ
ถ้าตรงแบบนี้นะ
อ่า นี่คืออ่าวลึกค่ะ นี่คืออ่าวลึก อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ภูเขาสวย ในนี้จะมีที่ท่องเที่ยวคืออะไรนะน้ำอ่า
ตกทานโบกธรณี
น้ำตก น้ำตกเออทานโบกธรณีเข้าไปทางขวามือ แต่ถ้าฝนตกอย่างนี้โอ้ไม่ต้องไปหนาวมาก
หน้าร้อนยังเย็นยังหนาว
น้ำเยอะ ถ้าร้อนๆเราเข้าไปเนี่ยนะอัดแดดแดดอยู่ข้างนอกนี่แหละเข้าไปนี่หนาว แต่น้ำสวยใส อันนี้คืออำเภออ่าวลึก ลึกจริงๆนะพอขึ้นเนินแล้วก็ลงมา ซ้ายมือนี่จะเป็นโรงพยาบาล โรงพยาบาลอ่าวลึก เอ้ยเออถูกแล้วแหละ ตลาดเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตลาดก็ซ้ายมือตลาด
เราไม่เคยแวะเลยนะ
ก็
ก็เออนี่ไงขวามือเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะเออนี่ไงตลาด
ขวามือก็ตลาด
ตลาดสดเขาแต่เคยเห็นตลาดเขาอยู่ริมๆข้างๆนี่นะ
เออทั้งซ้ายทั้งขวาเลยเอาลึกตลาดใช้ได้ไหม
นั่น อ่า
ซ้ายขวาก็ตลาดซ้ายก็ตลาด
วางรถ อ๋อนี่ไงซ้ายมือนี่ไงตลาดสดเขา
ใช่
ตลาดสดใหญ่โต ทางนู้นหน่อยยังมาอยู่ตูดไอ้นี่ ยังมาอยู่ตูดรถไอ้ใหญ่ๆเนี่ย อันนี้คือเขาขนไม้อะไร ไม้แปรรูปไม้ยางพารา
ใช่
อันนี้คือสี่แยก อำเภออ่าวลึก ตรงไปคือจังหวัดกระบี่ เรามาจากภูเก็ต ขนาดฝนตกตกก็รถเยอะนะ นี่ไม้ยางพาราเนี่ยก็แปรรูปไม้ยางพารา ก็จะไปทำพวกเฟอร์นิเจอร์ แม่รูปยาไม้ยางพา
แต่รูปเข้าโรงอบก็สวยเหมือนกันมั้ง
ใช่
แปลงพร้อมกันดิ
ว่าไม้สวยๆพอเข้าโรงอบก็เป็นสีเดียวกัน อ่า เฟอร์นิเจอร์เตียงนอนโซฟาทำจาก ยางพาไม้ยางพารา ส่วนมาก ไม้อื่นจะไปหาไหนนักหนาเนาะ
อืม
พวกไม้ยูคาก็ไปทำเป็นกระดาษเป็นเฟอร์นิเจอร์เหมือนกัน นี่แต่ละในประเทศไทยเรานี่นะ มันสวยทุกที่ไม่ว่าจะอำเภอไหนจังหวัดไหน มันมีทำให้บ้านเมืองไม่สวยอย่างเดียวคือสายไฟ ที่ไหนก็เหมือนกันดูระโยงระยางไปซะหมด นี่ถ้าเอาสายไฟออกได้นะ มันจะ ทัศนียภาพมันจะ
ดีมากเลยนะ
ดีมากสวยขึ้นมาเยอะเลยดูอ่ะของสวยๆงามๆมองไปชนสายตาเราก็ สายไฟชนสายตาเราซะก่อน ปรับภูมิทัศน์ ปกติแล้วที่นี่บรรยากาศสวย
ไว้
ภูเขาสวย
ยอดเลย แรงๆไงเห็นน้ำลึกเงา
คล้ายๆอำเภออยู่นี้อยู่ในกลางหุบเขา อยู่ในแอ่งแอ่งนะแต่น้ำไม่ท่วมนะถึงจะเป็นแอ่งแอ่ง ฝนตกไงก็น้ำไม่ท่วมหรอกนี่ สวยงาม
น้ำไหลลงไว้ที่ไหน <coughs> เนี่ยเนาะสวยมากถนนข้างทาง
ขอบ ถนนบรรยากาศสวยงามดี
ดูต่อหน้า ภูเขา
ทุกอย่างโอเคหมดเสียอย่างเดียวที่ทำให้ความสวยงามหายไปเยอะก็คือสายไฟ กับเสาไฟ เก่าเก่าไม่รู้อะไรต่ออะไร รู้สายอะไรต่ออะไรม้วนกันไปหมดทุกเมืองเลยในประเทศเรา ที่ไหนนะเขาบอกว่าที่ยะลาหรือที่ว่าเอาสายไฟลงโอ้จังหวัดตรังด้วยนี่
ยะลา ยะลาเป็นต้นแบบของว่า
เขาว่าเอาสายไฟลงดินให้หมด กระบี่อีกสี่สิบสี่กิโล โชว์รูมรถ ถนนสีเลนตลอดเส้นทาง ตั้งกระบี่ถึงพังงาถึงภูเก็ต เขตนี้เรียกเขตอันดามันเนาะฝั่งอันดามันเนี่ย ถนนสี่เลนวิ่งง่าย สวยทุกเส้นทาง มีทางลัดด้วยนะแต่ว่าทางลัดมันอันตราย
นี่แบบนี้ข้างหลังเป็นเขานะครับ
ขาว อันนี้ไม่ไหวว่ะกลัวงู
กลัวงู
เออไม่ไหวว่ะ มีร้านบ้านบ้านร้านค้าที่บ้านที่ว่าเขาอยู่ติดกับข้างหลังเป็นภูเขานี่ ข้าพเจ้าไม่ไหว เกิดงูจงอางเออแถวนี้มีข่าวข่าวแต่ละครั้งงูจงอางมั่งงูเห่าอายไม่เอา นี่คนจอดระวังรถออกวิ่งไม่ นี่ สบายใจเกินไอ้เหี้ย เหมือนตกฝนตกเหมือนเดิมจ้ามุ่งหน้าสู่กระบี่ก็ฝนตกตลอดเส้นทาง พร้อมสวนปาล์ม เพราะนี่ขีดนี้ก็เรียกตรงนี้ก็เรียกว่าแยกมะลุย แยกบ้านคลองมะลุย อ่า คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนจ้าบ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะหาถนนสวยๆมาให้ชม